เป็นไงปู
ท่วงทำไมเตรียมพร้อมมาเนี่ยยังไม่ทันได้มาบอกคือว่ากินข้าวบ่แล้ว
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
บ่โชเฟอร์เพิ่น
ครับปู รถมาแล้วนะครับ ปู่ผ่องยิ้มเลยนะครับผม
เตรียมตัว
เตรียมตัวเนาะ
เตรียมตัวจะเคลื่อนย้ายเจ้าปู่ปริจิตร
ครับปู่สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ ทางไหน
โอ้ยิ้มอย่างเดียวครับ มีความสุขหลายเนาะ
สอนสั่งเขาเจ้าซอยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้ย
ความร่วมมือความรักความสามัคคีเนาะ
ปลื้มใจน้ำลายขอบคุณหลายๆนี่มันเป็นกองทัพ
โอ้งานนี้แบบอลังการจริงๆ
บทบาท บทบาทประวัติศาสตร์อ๋อแล้วมา
มันไม่
ไม่ได้ต่างกันเยอะเนาะความใหญ่เนาะ
บทบาทของประวัติ
ได้ต่างแต่ต่างที่ตัวยก
ตัวแรง
ตัวไฮดรอลิกมัน
รู้ไหมที่ว่าเครนตัวเนี้ยพวกที่มันหนักตรงไหนของตัวเครน ตัวหลัง ตัวแท่นยกมัน
ถ้ารถเทียบได้จะค่อยเปิดไปเลยผ่ากันเลยมันว่าเปิด มันเห็นยาก มันต้อง
ใช่ใช่
ครับ ปู่ผมขออนุญาตตั้งตรงนี้นะปู่นะ
เอาเลย
ผมไปเคลียร์ของแป๊บนึงครับ
ครับทุกอย่างก็ใกล้จะพร้อมแล้วนะครับผม นับถอยหลังได้เลย วินาทีประวัติศาสตร์ครับปู่ผ่องบอก
ลุกขึ้นมาแล้วปูตื่นเต้นขึ้นหนูปะ
ตื่นใจ
ตื่นใจ
ตื่นใจดีใจอยู่
ปู่ดีใจ
ตื่นเต้น บทบาทประเทศไทย เป็นประวัติศาสตร์ ยันมันเทแลกอยู่
แม่นอยู่
บ่เคยเห็นว่าย้ายพญานาค
ผมก็ไม่เคยเห็นครับเพิ่ง
ไม่เคยเห็น
จะมาดูครั้งแรก
แต่ว่าเห็นอยู่ในอันน้ำจอบ่นี่เห็นอยู่เมืองลาว
ขอแรงผู้ชายหน่อยครับขอแรงผู้ชายหน่อยครับ
ฝากนะ
ใต้เขาอันนั้น ลังของโปรดมัน แล้วใส่คู่ขั้นเลยเนาะ
แม่ฝากเนี่ย
อ้าว
พี่นุวัฒน์สวัสดีค่ะ
ขาว ขาวเลยขาวละ
เอาใส่ที่จะไปใส่ทำไมล่ะ
โอ้โห หนักมากเลยนะคะ นะคะ เราก็เรียกให้พ่อมาต่อยเอารถมาใส่เหรียญโปรยทานนะ ช่วยกันโปรยเนาะนะคะ ลุงเราจะโปรยจุดไหนบ้างลุง
ขี่รถมาเลยนะ
โอ้โหพี่ชัยแข็งแรงมากพี่น้องกองใหญ่กว่าพี่ชัยอีก ใส่รถจ่าเอ็มก่อนเลยนะคะเดี๋ยวพอมาต่อยเอารถมาทีหลัง ถ้ารถไม่เยอะก็ถนนก็จะกว้างๆนะคะวันนี้ถนนแคบไปในพริบตาเลยทีเดียว
ออกจากรุ่น3 ทุ่ม 15มาถึงนี่ก็เกือบ5 ทุ่ม
คือรถจ่าเอ็มก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องแบ่งๆกันใส่รถเนาะ
โอ้นี่โปรยทานเหรอ
ค่ะเหรียญโปรยทานเยอะแยะ
มีเหรียญโปรยทานเยอะแยะโอ้
สองสาวสองสาวโอ้ย พี่แอระวังปวดหลังเด้อ
โอ้ทำแข็งแรงได้ค่ะ
อ่ะเปิดท้ายเปิดท้าย
ครับนี่กำลังวุ่นวายทำงานกันเลยนะครับทำงานกันแบบ ปั๊บปุ๊บปั๊บเราเพิ่งมาถึง เฉพาะเหรียญโปรยทาน ประมาณ1,000 รถอะถ้ารวมๆกันแล้ว
หมดแล้ว
ครับเหรียญโปรยทาน
แกรถตู้ว่าไปถึงเงินพอว่ามาตนา กุญแจรถตู้ว่ามาตนาห้อง
เอามาแต่ใส่ <laughs> มาแต่หน้าห้อง <laughs> โอ้กี่ลังนี่5 ลังเต็มรถเลยพี่น้อง
นี่หนึ่งคันนะครับเหรียญโปรยทานอยู่ตรงนี้อีก
ที่รถจ่าเอ็มด้วยเดี๋ยวเราไปดูที่รถจ่าเอ็มกัน
โปรยบุญโปรยบุญ
โปรยบุญเนาะโอ้เหรียญโปรยบุญนะคะเราเรียกใหม่นะเป็นเหรียญโปรยบุญนะคะ เราไม่ถึงขออนุญาต
เหรียญโปรยทานนะครับ
โปรยบุญโปรยบุญ
เต็มเลยเอาโปรยบุญ
นะคะเป็นเหรียญโปรยบุญนะคะ
ครับ
ทางนี้กี่ลังอ่ะจ่าเอ็ม1 2 3 4 6 6ลังนะคะส่วนรถของพ่อมาต่อยจะ5ลังนะ
6 ลัง
เหรียญโปรยบุญนะคะ
สอง มีสองสามลังนะครับผมสี่ลัง ของแม่มาต่อยอีก
โอ้เยอะนะครับเนี่ย ไปตีเป็นมูลค่าก็เยอะมาก
รวมแล้วเป็นคันรถ
เป็นคันรถห้า
มันจะได้ยืนได้
เยอะมาก
เอาระวังรถด้วย
ถอยเลยถอยเลย ถอยเข้าไปเก็บเข้าไปจอดในซอยก่อนมันจะได้ไม่นะ เข้าซอยไปเลย
ลุยเลยเนาะพี่ นี่ครับช่างตั้มลุยแล้วนะครับ พร้อมตัดนะครับ
เตรียมฝากโทรศัพท์ไปด้วยตั้ง
เปิดเลยนะครับ ทำงานเลย
เยอะเลยครับ
เราไม่ต้องหันไปดีไหม
ฮะ
ไม่ต้องหันไปดีไหม
แล้วแต่
เราถ่ายบรรยากาศ
นี่ครับผม
เอาอย่างน้อมาผูก
คือ
เนาะบัดนี้
เหรียญเยอะมากครับ
ไม่ได้ผูกหรอกไม่ได้ผูกเราไม่ได้ขี่เร็ว
กล่องนึงเนี่ย
ว่าจะปูพื้นนี่ไหม
อ๋อหาศาสตร์หาศาสตร์
แม่ที่หาเนี่ยปูพื้นนี่นะ
เยอะมากน่าจะหลายพันเหรียญ
อ่ะเดี๋ยวไอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อป้ายบูชาเนาะ
แม่น
ล่าสุดนะครับผมที่หน้าบ้านลุงนะครับ
ตอนนี้นะครับ เพิ่งจะเอารถมาจอดตรงที่ริมทางแล้วครับนี่ก็เตรียมพร้อมนะครับ
เอาไว้ป่ะ โอ้โน708เลขที่ประทับแดงเนี่ย ครับบรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านลุงนะครับ ทางรถเครนนะครับก็พร้อมแล้วนะครับก็รื้อผ้าออกแล้วตอนนี้ โอ้ยายอุ่นสวัสดีครับ โอ้ยายอุ่นก็มาดูนะครับ
มือไวได้เลยคิวเขากับกระตาอยู่
ยาย
สวัสดีครับ
ดีไม่แห้ง
ภาพประวัติศาสตร์นะครับใครก็อยากเห็นนะครับวันนี้
ฮะ
โอ้ ไม่เป็นไร